สาราณียธรรม คือหลักธรรมะ ในการอยู่ร่วมกัน สังคมใด มีธรรมะข้อนี้ สังคมนั้น มีความสุข อยู่กันร่มเย็น ครอบครัวใด นะถ้ามีธรรมะ ข้อนี้ ก็อยู่กันร่มเย็น สาราณียธรรมเนี่ยมีอะไรบ้าง นะมี6ประการ6ข้อ คือการ ตั้งความเมตตา นะ ไม่ว่าทางกาย วาจาใจ นะมีเมตตาทั้งทางกายทางวาจาทางใจต่อกัน ต่อหมู่คณะ ต่อครอบครัว เมตตา คือปรารถนา ให้คนอื่น มีความสุข ตั้งจิตแบบนี้ ในสังคมนั้นจะมีความสุข ไม่ได้คิดให้ร้ายแก่กัน เมตตานี่คือ3ประการแรก นะเมตตากายกรรม เมตตา วจีกรรม เมตตามโนกรรมก็คือเมตตาทางกายวาจาและใจ ประการที่4คือ ก็เรียกสาธารณโภคิยาเนี่ยมีอะไรก็ต้องรู้จักแบ่งปันกัน นะ ไม่ใช่เอาไว้คนเดียว เหมือนวัดวาอาราม สังฆทานมาเนี่ยเป็นของสงฆ์ ไว้แบ่งปันกัน ทุกคนใช้หมด เวลาเขาถวายสังฆทานมาเนี่ยเป็นของส่วนกลาง ไม่ใช่ไปเก็บเป็นของส่วนตัว อันนี้ไม่เข้าใจ ถ้าเรารู้จักแบ่งปันไม่ว่าครอบครัวหรือที่ใดก็แล้วแต่ นะสังคมนั้นมีความสุข นะประการที่5ก็เรียกว่าศีลสามัญญตา เป็นผู้ที่มีศีลเสมอกัน นะถ้าครอบครัวใดสังคมใด คนในครอบครัวคนในสังคมนั้นศีลไม่เสมอกัน อยู่ไม่เป็นสุขแน่นอน เราเป็นคนดีๆจะไปอยู่กับคนที่เป็นโจร อยู่ไม่ได้หรอกไม่มีความสุข โจรไปอยู่กับคนดี ก็อยู่ไม่ได้ พระทุศีลไปอยู่กับพระที่มีศีลก็อยู่ไม่ได้ นะหรือพระที่มีศีลไปอยู่กับกลุ่มที่เป็นพระทุศีลก็อยู่ไม่ได้ เช่นเดียวกัน นะครอบครัวถ้าศีลไม่เสมอกัน สามีภรรยาศีลไม่เสมอกันก็อยู่กันไม่มีความสุข พ่อลูกศีลไม่เสมอกัน อยู่แล้วก็ไม่มีความสุข นะเรามีบรรทัดฐานเดียวศีลเสมอกันไม่ใช่ชั่วเหมือนกัน แต่เราต้องมีบรรทัดฐานคือตามธรรมะพระพุทธเจ้า คือให้เป็นผู้ที่มีศีลนะตามธรรมะของพระพุทธเจ้าศีลเสมอกันก็คือทุกคนมีศีล นะครอบครัวมีศีล คนอยู่ในวัดวาอารามมีศีล คนที่อยู่ในสังคมมีศีล นะถ้าอยู่ที่โรงเรียนก็เป็นคนที่มีศีล เด็กนักเรียนโรงเรียนนั้นก็มีความสุขกันเพราะทุกคนมีศีล คือต้องมีศีลเสมอกัน นะประการสุดท้ายเรียกว่าทิฏฐิสามัญญตาความเห็นเสมอกัน ความเห็นต่างกันมากๆอยู่กันไม่ได้ กลัวใครเข้าข้อใคร นักสังเกตดูเราก็เห็นกลุ่มไหนชอบแบบไหนก็ไปรวมตัวกัน พวกขี้เมาก็อยู่กับคนขี้เมา พวกเล่นการพนันก็อยู่กับพวกนักเล่นการพนัน พวกชอบมาวัดก็มาก็อยู่คนที่ไปวัด นะหรือคนที่ชอบเจริญจิตตภาวนาเขาก็อยู่ในกลุ่มที่เจริญจิตตภาวนา นะการภาวนาก็หลายแนวทางก็แล้วแต่ใครชอบแบบใดจริตแบบใดเขาก็ไปรวมกันที่ตรงนั้น นะเพราะว่าทิฏฐิเขาเห็นเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทิฏฐิที่ถูกต้องก็ต้องตามแบบพระพุทธเจ้า สิ่งที่ทำมาทั้งหมดนะไม่ว่าศีลไม่ว่าทิฏฐิเราอิงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่อิงตามตัวเอง ถ้าศีลและทิฏฐิอิงตามตัวเองก็วิบัติหมด เพราะจิตของคนปกติปุถุชนเป็นจิตที่เป็นกิเลสมีกิเลสอยู่ในจิต เอาตัวเราเป็นหลักไม่ได้หรอกต้องอิงตามธรรมวินัย นะถึงบอกว่าถ้าไม่มีธรรมะพระพุทธเจ้าหรือบวชเรียนมาแล้วไม่ศึกษาเอาตัวเองเป็นหลักไปไม่รอดหรอก ไปก็มีแต่ความล่มจมไป เพราะจิตตัวเองเนี่ยพึ่งตัวเองไม่ได้ พาสิ่งที่พูดสิ่งที่ทำสิ่งที่คิด ล้วนแล้วแต่สวนทางธรรมะพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น นะอยู่ตรงไหนก็ไม่มีความผาสุกอยู่ที่ไหนก็เป็นที่รังเกียจของหมู่ชนนั้นนะอยู่ไม่ได้ นะเรา พินิจพิจารณาสิ่งนี้ตลอด นะถ้าอยากให้ครอบครัวอยู่ในสังคมที่เราอยู่มีความสุขทุกคน ต้องมีหลักธรรมสาราณียธรรมนี้ ตั้งจิตเมตตาไว้ นะแล้วก็มีอะไรก็แบ่งปันกัน เป็นผู้ที่มีศีลและทิฏฐิเสมอกันศีลแบบพระพุทธเจ้าทิฏฐิความเห็นถูกต้องแบบพระพุทธเจ้าทิฏฐิถูกต้องคือรู้จักผิดชอบชั่วดี นะมีเหตุมีผล นะเข้าใจความเป็นจริงนี่เป็นเบื้องต้น นะทิฏฐิถูกต้องอย่าง ที่เราเคยรู้กัน รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ยุคใหม่นี้นะไปปั่นกระแสกันในโลก นะเด็กนักเรียนก็ไม่รู้จักคุณครูบาอาจารย์ นะลูกไม่รู้จักบุญคุณพ่อแม่ นะไปปั่นกันทุกคนเสมอภาคนะไปโดนเขาเสี้ยมกันนะให้เกิดความชังเกลียดคนในชาติเกลียดชังคนในชาติกัน ยุกันให้ทะเลาะเบาะแว้งกันอันนี้คือ ทิฏฐิวิปลาสนะเป็นความเห็นที่ผิดนะแทนที่จะเป็นคำพูดให้สมัครสมานสามัคคี รู้จักความเคารพ นะ ในผู้หลักผู้ใหญ่ครูบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์รู้จัก เนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปลูกฝังนะแต่กลายเป็นว่าสอนกลับด้านกัน นะเพราะว่าความหลง คราวนี้คนที่คิดแบบนั้นทิฏฐิเพี้ยนแบบนั้นก็ไปรวมตัวกัน คนที่เห็นต่างก็ไปรวมตัวกันนี่สังคมนั้นไม่มีความสุขเพราะไม่ได้อิงตามธรรมะพระพุทธเจ้าเอาความเห็นตัวเองที่บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะไปสอนกัน นี่เป็นภัยที่น่ากลัว เราเดินตามธรรมพระพุทธเจ้าศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วหมั่นประพฤติปฏิบัติตามอันนี้เป็นเบื้องต้น นะเราจะพอมีความสุขบ้าง เราเป็นลูกหลานเราต้องรู้จักกตัญญู นะพ่อแม่ดีไม่ดีก็คือพ่อแม่ นะอย่างน้อยที่สุด เรามีทุกวันนี้ถ้าไม่มีพ่อหรือไม่มีแม่เราไม่มีชีวิตนี้ นะอย่างน้อยก็คือต้องมีรู้จักบุญคุณตอบแทนตามฐานะ นะคอยดูแลอุปถากพ่อแม่แก่ตัวไปทุกวัน นะพ่อแม่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ดีที่สุด นะแต่อย่างน้อย ท่านก็ดีที่สุดสำหรับเรานะไม่ได้เป็นพ่อแม่ที่ดีทำทุกอย่างเพียบพร้อม นะทุกคนมีข้อบกพร่องแต่อย่างที่สุดเขามีบุญคุณที่เลี้ยงดูมานะมีการจะมีคุณงามความดีที่ให้เรามาเพราะฉะนั้นต้องรู้จักตอบแทนคำพูดคำจาอย่าให้กระทบกระเทือนกับพ่อแม่ นะเราพ่อแม่แก่เฒ่าชราบางทีท่านทำไม่ถูกต้อง แต่คำพูดของเราไม่ควรไปกระทบกระเทือน ของท่านก็เรื่องของท่านหน้าที่เราเป็นลูกนะสิ่งที่เราทำคือการรู้จักบุญคุณรู้จักตอบแทน ปฏิบัติต่อพ่อแม่ด้วยความอ่อนน้อมอ่อนโยนที่สุดนะไม่ใช่ไปดุด่าว่ากล่าวพ่อแม่ไม่ใช่ฐานะนะเราสามารถนะไปบอกว่า ให้ข้อเสนอแนะนะด้วยความอ่อนน้อม นะแต่ไม่ใช่ไปดุด่าว่าพ่อแม่อย่างบางคนบางท่าน นะไม่ถูกต้องเคยได้ยินพระบางรูปแล้ว คุยกับพ่อกับแม่นี่เราฟังแล้วตกใจ นะแต่ตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วล่ะ นะตวาดพ่อตวาดแม่ นะขนาดพ่อแม่ตัวเองยังไม่รู้จักเพราะฉะนั้นไม่รู้จักบุญคุณพระศาสนาหรอกนะอยู่สังคมใดก็อยู่ไม่ได้ นะอันนั้นคือวิปลาสไปแล้ว นะสิ่งนั้นคือสิ่งที่เพี้ยนนะให้ต้องรู้จัก บุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้น้อยรู้จักปฏิบัติต่อผู้ใหญ่ด้วยความนอบน้อมเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาต้องรู้จักปฏิบัติต่อผู้น้อยด้วยความเมตตา ยิ่งเป็นพ่อเป็นแม่ทุกสิ่งทุกอย่างเราคือแบบเราคือต้นแบบถ้าเราทำไม่ดีลูกหลานก็เอาเป็นตัวอย่างนะพ่อแม่เราก็ต้องคอยดูเราทำตัวสมเป็นพ่อเป็นแม่คนไหม นะทำตัวดีไหม นะหรือเรายังทำตัวไม่ดีอยู่แล้วจะหวังให้ลูกหลานมาเคารพมันก็ไม่ใช่ นะต้องคอยทุกคนต้องคอยดูตัวเองแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเอง นะเราเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดีจะหวังให้ลูกหลานมาเคารพมาดูแลมาตอบแทนทุกอย่างบางคนเขาไม่เห็นด้วย นะเราก็คอยปรับปรุงตัวเองพ่อแม่ก็ต้องปรับปรุงตัวเองลูกก็ต้องปรับปรุงตัวเองทุกคนนะไม่ได้เกิดมาดีหมด มีข้อบกพร่องถ้าเราทำตามใจตัวเองนะบางคนอย่างเป็นพ่อเป็นแม่ทำตัวไม่ดี บางทีลูกเขาไม่เคารพ นะเห็นข้อบกพร่องเพราะฉะนั้น ทุกคนต้องพยายามแก้ไข ถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมนะเราต้องปรับปรุงตัวเอง นะพ่อแม่ก็คือแบบอย่างให้ลูก ถ้าพ่อแม่เบี้ยวไปแล้วนะลูกโอกาสจะเบี้ยวก็มีเยอะ ลูกก็มีตัวอย่างที่ไม่ดี นะพ่อแม่เราก็ปรับปรุงตัวเองลูกก็ปรับปรุงตัวเองครอบครัวนั้นก็มีความสุขเดินตามธรรมะพระพุทธเจ้านะอันนี้เป็นเบื้องต้นสำหรับคนทางโลกอย่างน้อยต้องมีสิ่งเหล่านี้ เรารู้จักแล้วเราก็มาทางธรรมะนะเริ่มหันธรรมมาทำความดีฟังธรรมะพระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติต่อคนรอบข้างเป็นแล้วกลับมาปฏิบัติใจตัวเองนะอย่างที่เรามาวัดกัน มาทำบุญให้ทานมารักษาศีลมาเจริญจิตตภาวนาแบบนี้นะให้รู้จัก ทำเป็นบุญส่วนตัวของเราแล้วทางโลกเราก็ทำครอบครัวเราก็ทำดีอันนี้เป็นบุญส่วนตัวที่ทำให้แก่จิตใจของตัวเอง นะหมั่นฝึกหัดปฏิบัติจิตใจภาวนาไป แรกๆก็ให้มีความสงบก่อนให้มีสติอยู่กับกรรมฐานทำบ่อยๆนะใครจะสอนยังไงก็แล้วแต่ทุกวันนี้มีหลากหลายวิธีการนะเราเดินตามพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านทรงมรรคทรงผล ทุกวันนี้ญาติโยมก็สอนกันพระก็สอนกันปริยัติ นะมาอ่านตำรับตำรามาฟังตามๆกันมาแต่ผลยังไม่ได้ปรากฏขึ้นมาแก่จิตใจก็ไปสอนต่อกันโวทะวาวาทะโวหารนะฟังแล้วเลิศหรูฟังแล้วดูดีนะแต่ความจริงในนั้นมันไม่มีมันไม่ใช่ นะคนที่เป็นก็ฟังออกว่านั่นใช่หรือไม่ใช่แต่คนที่ภาวนาไม่ถึงฟังไม่ออกหรอกทุกอย่างมันฟังดูน่าฟังไปหมดนะแต่ทำจริงแล้วมันไม่ถึง นะสมถะวิปัสสนามันลงไป ทุกวันนี้สอนข้ามขั้นกันบางคนก็แค่ระดับสติจะข้ามไปเป็นปัญญานะแค่รู้วับแวบวับวับนะรู้นิดๆหน่อยๆจะว่าเป็นปัญญาเกิดเกิดดับดับนะแล้วจิตจะไปปล่อยวางมันไม่ใช่ฐานะถ้าเป็นฐานะพระพุทธเจ้าต้องสอนแล้วทำไมพระพุทธเจ้าสอนต้องมีทั้งสติสมาธิและปัญญา บางกลุ่มบางเหล่าก็อ่านหนังสือท่องตำรามานะจำหลับตำราวิเคราะห์วิจารณ์เสร็จก็สรุปแล้ว นึกว่าท่องพุทธวจนะแล้วนั่นคือปัญญานะจิตไม่ได้ปล่อยได้จากการท่องหรอก นะมันมีคือส่วนน้อยมากบางคนก็แค่จบแค่ตรงนั้นท่องแล้วก็แล้วกันคิดว่าเนี่ยเข้าใจคิดตามใช้สมองคิดตามแล้วก็เป็นการปล่อยวางอันนั้นปล่อยวางได้แค่บางอารมณ์สามารถปรับทิฏฐิได้ระดับหนึ่งแต่จิตไม่ได้เชื่อจริงกิเลสอยู่ที่จิตกิเลสไม่ได้อยู่ที่สมองการใช้แค่สมองคิดแล้วไปปล่อยวางไม่สามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นได้หมดหรอกอันนี้เป็นแค่ผิวๆบางกลุ่มก็แค่ฝึกหัดระดับสติรู้เฉยๆนะอันนั้นจิตไม่ได้ตั้งมั่นไม่ได้เป็นสมาธิปล่อยวางได้แค่บางอารมณ์ คนที่เป็นสมาธิแล้วบางคนก็ไปคาอยู่ที่สมาธินะหรือบางทีก็ไปหลงในสมาธินั่นบางคนจิตรวมตัวนิดหน่อยขึ้นมาเกิดความรู้แปลกๆได้จิตว่างๆส่งกระแสจิตไปภายนอกไปรู้เรื่องภายนอกอันนั้นไม่ใช่สมาธิแบบพระพุทธเจ้าเป็นสมาธิแบบฤาษีชีไพรไปรู้สิ่งภายนอกรู้จิตวิญญาณต่างๆนะเหมือนแบตเรารั่วปล่อยกระแสออกไป นะจิตดวงนั้นจะไม่มีกำลังจิตที่มีกำลังคือสมาธิที่ตั้งมั่นอยู่ที่กายที่ใจของตัวเองตั้งมั่นเด่นขึ้นมามีพละกำลังเอากำลังสมาธินี่มาค้นสิ่งที่เราหลงในจิตในใจของเราค้นหาความหลงค้นหาเหตุแห่งความทุกข์ให้เห็นความเป็นจริงว่าธาตุขันธ์รูปนามกายใจนี้นั่นเป็นของไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาบังคับบัญชาไม่ได้เรียกว่าอนัตตาเห็นกายก็เห็นเป็นก้อนธาตุไปเห็นความอนิจจังเห็นอสุภะที่มันแทรกเห็นปฏิกูลที่อยู่ในร่างกายสิ่งเหล่านี้เป็นการ นำสมาธิมาเดินปัญญาให้เกิดความเบื่อหน่ายให้เกิดคลายความยึดมั่นถือมั่นในรูปนามกายใจของตัวเองการส่งกระแสจิตไปภายนอก นะเป็นการรู้สิ่งภายนอกกิเลสเราไม่ได้หมดเป็นพลังจิตแบบหนึ่งเป็นความรู้แปลกๆแบบหนึ่งแต่ไม่สามารถทำลายกิเลสในใจได้ อย่างเช่นเวลาเราภาวนาจิตเกิดความสงบขึ้นมาหรือเกิดความว่างนะขณะนั้นบางทีเราสื่อภายนอกได้ สามารถสื่อวิญญาณสื่ออะไรได้นะว่างๆเผลอไปจิตมันจะไปสื่อออกไป พยายามขณะที่เราเกิดความว่างขึ้นมาในความว่างมีความรู้อยู่จิตที่มารู้เด่นนะจ่อลงไปตรงนั้นเลย จ่อไปที่ความรู้อย่าส่งกระแสไปภายในไปที่ใดนะจ่อไปที่จิตดวงที่รู้อยู่เนี่ยนิมิตต่างๆจะดับไปหมดจิตเราจะไม่ส่งออกไปภายนอกตั้งมั่นเด่นในความรู้นี้นะฝึกบ่อยๆจะรู้ก็ได้จะไม่รู้ก็ได้นะจะคืออยากจะรู้ภายนอกเราปล่อยออกไปเราก็รู้ได้หากเราไม่อยากจะรู้เราถอยกลับกระแสกลับมาที่จิตดวงรู้นี้ทุกสิ่งทุกอย่างดับหมดที่เคยส่งออกไปภายนอกมันก็จะดับหมดกลับมาตั้งมั่นเด่นอยู่ในจิตดวงรู้ดวงนี้แต่ถ้าเราปล่อยเผลอบริกรรมไปดูลมหายใจไปเกิดเป็นความว่าง ขึ้นมาขณะเผลอตอนนั้นนะว่างๆตอนนั้นนะจิตจะส่งกระแสออกไปเราคอยสังเกตดีๆเวลาบริกรรมพุทโธ ดูลมหายใจใครเป็นคนพูดคำว่าพุทโธ ใครเป็นคนรู้ว่าลมหายใจกำลังเข้ากำลังออกที่เรียกว่าใครนั่นคือดวงจิตเราถอยกระแสรวมกระแสกลับไปที่จิตดวงรู้ดวงนี้ไปตั้งมั่นที่จิตดวงนี้นะไม่ส่งกระแสออกไปสิ่งภายนอกก็จะดับหมดแต่บางคนเคยมี จิตเดิมๆที่เคยฝึกหัดมาในอดีตชาติบ้างนะที่มันเคยชินมาจิตรวมตัวคาใดจะรวมและส่งกระแสออกไปภายนอกไปรู้สิ่งภายนอกเราพยายามนะกลับมาที่จิตดวงรู้ดวงนี้บางทีเคยชินปุ๊บยังไม่รู้จักไม่เคยมีครูบาอาจารย์ไม่ชำนาญเผลอนะเมื่อเกิดความว่างสิ่งเหล่านี้จะแทรกเข้ามาได้หรือจิตเราส่งออกไปรู้ภายนอกได้หรือสิ่งภายนอกไหลเข้ามาในใจเราปรากฏขึ้นมาได้ด้วยสื่อด้วยลักษณะแบบนี้นะลองให้กลับมาที่จิตดวงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจะดับหมดกลายเป็นความรู้เด่นขึ้นมาโลกธาตุข้างนอกก็ดับหมดกลายเป็นจ้าขึ้นมาในใจเราเป็นแค่จิตดวงรู้รู้เด่นขึ้นมาในใจเราเพียงเท่านั้นอันนี้เป็นการ ตัด เป็นการปล่อยวางนิมิตภายนอกออกไปให้รู้รวมกระแสเข้ามาในใจให้เกิดความตั้งมั่นเด่นขึ้นมาเพื่อไปเดินปัญญาทางพระพุทธศาสนาต่อไปนะคนที่ฝึกหัดแล้วก็ลองทำดู จะได้มีการแก้ไขให้มันเกิดความตั้งมั่นขึ้นมาสามารถใช้สมาธิที่เคยมีเนี่ยมาเดินทางธรรมต่อไม่ใช่ส่งกระแสไปภายนอกเป็นการเสียเวลาไปเปล่าๆนะให้รู้จักฝึกหัดเอา